สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะครับเนาะ ก็วันนี้ ครั้งแรก ของปีนี้เนาะ ออกหาหนูล่าหนู หมายที่มาวันนี้ก็เป็น มาไกลหน่อยมาสระบุรี สาวไห่ ก็มาดูแล้ววิ่งหาน้ำมันก็หมดหลายพอสมควรวันนี้ หนูจังจะหายากหน่อยเนาะปีนี้เนาะ วันที่เคยได้ไปดูแล้วไม่มีเลยหายหมดเลยปีนี้ไม่ไปทางไหน มาดูกันเลยเนาะวันนี้เนาะอุปกรณ์ที่จะมาใช้วันนี้ก็คือนี่บ่วงซิ่งกด สองก็คือปืน สามนี่ ตอก โคตรฟรุ๊ค แล้วก็ไม้ตายสุดท้าย กับ เหล็กเนาะ กับเหล็กตัวนี้ เสริมติดสูงเข้าไปแล้ว เสริมเกี่ยวไว้ให้แล้ว เนาะมันจะกับธรรมดาเนาะนี่เนาะ ดูเนาะ กับเสร็จผมแต่งมาแล้วเนาะใส่เขียวมาด้วยนี่เนาะ รอติดตามเนาะวันนี้เนาะ ครั้งแรกของปีนี้ จะมีผลงานให้พี่น้องเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดช่องเลยนะครับเนาะ ช่องโคตรฟรุ๊ค เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ดูเนาะ ครับอันนี้ ลมหมดจังแรงทางเหมือน เป็นอย่างนั้นแหละ น้องเอ้ย ดูทางเนี่ย ปล่องมัน เดี๋ยวมันจะมีตัวไหมเนาะ ดู ดู ทางวิ่งมัน ลงมานี่ นี่ ปล่องมันออกมานี่ แต่มันเหมือนเป็นทางเก่าเนาะ ลองดักดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เป็นยังไง เดินดูหมาย หาทางหนู หายากพี่น้องเอ้ย ปีนี้ มีไหม
รอยกัดเมื่อคืนเนี่ย
ไหน นี่น้องเอ้ย รอยกัดเมื่อคืนสดๆ เลย นี่เป็นหน่วยเด้อ นี่มาพี่น้องเอ้ย แล้วนี่ ใส่ก็ขีดใต้ อ๋อ ยังกินหุ้มเลย เสียบเข้าครับ เป็นยังไง อ่ะ เดินกลับพี่น้องเอ้ย ใส่บ่วงเพิ่งเสร็จนี่ ยังได้ฝั่งนี้ไม่เสร็จเลย เอ้า เอาแล้วนะ เอาพี่น้อง มาแล้ว แต่หัววันเลย รุ่นหนูไหว หนูไหว หาตัว มาแล้วหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย มัน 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 มาแล้วหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย กระเทินเดินกลับมาแล้ว กระเทินดูบ่วงให้พร้อมด้วยกัน ไหน เอ้า อยู่ไหมเนี่ย ดิ้น อีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่สองพี่น้อง ตายตัวนี้ติด หมดตายไม่ดิ้นเลยนี่ เรียบร้อย สองตัว เดินดูเตะกระเทือน ไหน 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 อ้าวพี่น้อง นั่น นั่น คันบ่วงทัน <laughs> ตัวที่สามพี่น้องเอ้ย มัน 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 อียะ อียะ ตามหางนะ ในเวลาดูยามบ่วงรอบแรกนะพี่น้องเนาะ โอ้ ไม่รู้จะหมานหรือไม่หมาน เดี๋ยวมาลุ้นตามกันเลยเนาะ ไปตามเลยครับ ไปโดนลุ้น ไปดูบ่วงรอบแรกกันครับ โอ้ น้องเอ้ย ถึงตรงไหน
นู่น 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 นู่น
โอ้ย นี่
หนูได้ครับ หนูได้ครับ
โอ้ย รัดท้องทำไงทีนี่
ยิงเลยเด้
มาแล้วพี่น้อง บ่วงซิ่ง บ่วงซิ่ง โคตรฟรุ๊ค
ถ่ายรูปยัง ถ่ายยัง อันนี้คือบอกกระตูด ตายครับ เขาก็มัน
บ่วงซิ่ง
ปากกล้วยจริงๆ เนาะ
อ๋อ
เออ มันยังกระโดดอยู่เลยน่ะ
นี่ นี่แค่ที่นี่ ไหน นู่นไง
เขา
ขาว ไหน
นี่ครับ
น้องเอ้ยมีตัวมาแล้ว รอบแรก เรียบร้อย
อีกตัวนึง
มีตัวหนึ่งพี่น้องนี่ ไหน ยึบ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  มัน ไม่ใช่หนูขาวตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใส่เดียวกันหมดเลย แต่ไม่จะหนูเนี่ยหรอวะพี่น้องเอ้ย ไหน
นี่ดิ
พันลวดอยู่พี่น้องเอ้ยมันขาด ไม่ขาดง่ายไปวะ
เนี่ย
ครับไม่ทำงานเลยพี่น้องเลย แต่ไม่รู้จัก
เฉียงนี่เหรอเป็นหนูจก
ขาว โดนนั่น นะ
ไม่ดี
อยู่ ไหน
นี่แหละ
ไหน
นี่
เอานั่นนี่อยู่พี่น้อง หมุนเลย หนูไอ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หนูไอ
เหมือนเดิม
ว้าบ่วงสิ่งโคตรฟรุ๊ค เป็นยังไงพี่น้องเอ้ยดีดดีแท้ๆมีแต่ลัดเอวลัดเอวเลย ไปน้องดูต่อไป ไหนอันนี้ละ นี่อันนี้ดักทางมันอยู่ นี่ก็อยู่ ไหนนี่อันนี้อยู่นี่
ตีลังกาเงียบเลยเนาะ
ว้า บ่วงสิ่งเนาะ ดีดต้องโยกนี่ ไม่แต่ลิดเอวทั้งนั้นนะเนาะ ไปดูไปเรื่อยๆพี่น้อง อ้าวอะไรพี่น้องเนี่ย <laughs> หนังต้องมอง เรียบร้อย บ่วงซิ่ง ไม่มีตาย ดีดพี่น้องเอ้ยนี่จะไม่อยู่ นู่น นู่นนู่นนั่นดูอยู่นู่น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 เห็นไหมนอนตรงลงอยู่ อันนี้อยู่พี่น้อง <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวมัน นี่ว่าอันนี้ดีดเลยไม่อยู่ไปอยู่นี่ โดนนะ สองอันนะตัวนั้น มากล้วย
อยู่เลยมันละไปอยู่ว่า ยัง
ฮะ
บ่ไม่อยู่
ดีดนี่
ดีอันนี้
เออดีดอันหนึ่งละ
ก็ละไปไหมนะ
ในร้อยซูน อันนี้ดีด
อยู่
ไม่อยู่เออเดี๋ยว
นี่อยู่นี่
อยู่ไหม
อยู่นี่อยู่
ไหน อันนี้อยู่ นี่ เออ มีการนะ ฮะ ดีด เออ ดีดน้องเอ้ยนี่ แต่ไม่อยู่ บ่งดีดอยู่ แต่ไม่อยู่อีกอันหนึ่งอยู่ไหนตรงไหนนี่ พากันไปใช่ไหม
โอ้อยู่ครับพี่น้อง
อยู่ไหม
อยู่
ไหน เอออย่ายุบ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  ตรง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 
ถ่ายยังน่ะ
เออ ตรงตรงตรงเด้จังอ่ะ โดนไม่ โดนไหนโดนหางโดนไหนน่ะ โดนขานี่ โดนหางนี่ เอาพี่น้องเอ้ยนี่ดูนี่กับซิ่งกับซิ่ง
จะสิ่งอยู่นะ
โดนหางพี่น้องเอ้ย ทองขาว เอาพี่น้องเอ้ยเจอทองขาวถล่มในวันนี้ สรุปเนาะพี่น้องเนาะนี่ รอบแรก บ่วง 50อันเนาะ50คันบ่วง ก็กลับอีก20อัน ก็ กลับได้2ตัวสรุปกลับได้2ตัวนั่นแหละเป็นผลงานบ่วงหมดทั้งหมดก็รอบแรกอะ19ตัวเนาะนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นรอบเช้ากันอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันจะโดนอีกไหมรอบเช้าเนาะ
สวัสดีครับตอนเช้าเนาะ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวมาดู เก็บบ่วงกันรอบเช้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าจะได้ตัวไหมเมื่อคืนนี่ก็ ดูรอบเดียว เป็นลมได้นะ แต่มาตามดูด้วยนะครับเนาะ เก็บบ่วงรอบเช้าเป็นไงยังมีตัวให้เห็นอีกไหมเนาะ อยู่ดี
ตอนนี้ก็แบ่งกันออกไปเก็บบ่วงเนาะครับเนาะ แยกกันไปก็ดูทางไหนที่หมานไม่หมานเนาะ
อยู่
ติดตามรอดูตอนสรุปตอนกลับมารวมกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
ปกติ หนูมันจะวิ่งแค่ ช่วงหัวค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ผมแจ้งมาไม่มีเลยติดรอบเดียว ดูกันแล้วสรุปรอบเช้า ใส่หนู9 ตัว ใส่จัมโบ้มาตัวนึง ลงมาไง เนี่ย มันก็9 ตัว <coughs> รอบเช้า ถือว่า ยังไม่แห้วนะครับเนาะก็ยังมีตัวมีผลงานให้เห็นอยู่ คลิปนี้ก็คงอยู่ประมาณนี้พี่น้อง กลับ บ้านนะตอนนี้เช้าแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกดติดตามช่องเลยนะครับ
สรุปผลงานทริปนี้นะครับเนาะ หนูที่ได้ทั้งหมดก็30ตัวทั้งรอบเช้าและรอบเมื่อคืนเนาะ ก็ทริปหน้าไปตรงไหน ติดตามชมผลงาน ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะเจอกันใหม่